สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น CPANEL ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ CPANEL ลุ้นทำ New High สอง ปีซ้อน ตั้งเป้ารายได้โตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ CPANEL เปิดแผนธุรกิจปี หกห้า ขับเคลื่อนธุรกิจด้วยเทคโนโลยี เทคโนโลยี Driven ยกระดับความสามารถการแข่งขัน ลุ้นผลประกอบการทำ New High ตั้งเป้ารายได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พัฒนาเครื่องจักรเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตลดต้นทุนการดำเนินงานหนุน ความสามารถทำกำไร พร้อมขยายฐานลูกค้าอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ โชว์แบ็กล็อก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ไตรมาสแรกจ่อเซ็นสัญญาลูกค้าเพิ่มกว่า สองร้อย ล้านบาท นายชาคริต ทีปกรสุขเกษม กรรมการผู้จัดการบริษัท CPANEL จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผนังคอนกรีตสำเร็จรูป เปิดเผยว่าทิศทางธุรกิจในปีนี้บริษัทมุ่งเน้นกลยุทธ์ขับเคลื่อนธุรกิจด้วยเทคโนโลยี เพื่อยกระดับความสามารถการแข่งขัน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุนการดำเนินงาน ทั้งนี้บริษัทตั้งเป้าหมาย ผลประกอบการทำนิวไฮต่อเนื่อง เป็นปีที่สอง โดยมีรายได้เติบโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแผนการดำเนินงานปี หกห้า บริษัทจะดำเนินการพัฒนาเครื่องจักรที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องการออกแบบ ความรวดเร็ว ปริมาณและคุณภาพ Precast Concrete เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น รวมถึงลดความผิดพลาด ความสูญเสียในการผลิต นอกจากนี้ยังมีแผนนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ ในการประสานงานกับลูกค้าการบริหารการจัดการภายใน ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายการดำเนินงานต่างๆ ส่งผลให้บริษัทมีความสามารถการทำกำไรมากขึ้น ส่วนแผนการขยายฐานลูกค้า บริษัทยังคงรักษากลุ่มลูกค้าเดิมและเดินหน้าทำตลาดแนะนำผลิตภัณฑ์ กับลูกค้ารายใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเน้นกลุ่มพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ที่มีแนวโน้มขยายโครงการทั้งแนวราบและแนวสูง ปัจจุบันบริษัทมีงานในมือแบ็คล็อกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นแนวราบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แนวสูง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทยอยรับรู้ภายใน สาม ปี นอกจากนี้ในช่วงไตรมาสหนึ่งในปี หกห้า นี้ บริษัทอยู่ระหว่างรอสัญญาจากลูกค้าแนวราบ สี่ ราย แนวสูง สอง ราย มูลค่ารวมประมาณ สองร้อย ล้านบาท ขณะที่ภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์มีสัญญาณที่ดี เนื่องจากว่าเศรษฐกิจในประเทศเริ่มทยอยฟื้นตัว กำลังซื้อผู้บริโภคกลับมาในหลายพื้นที่ ประกอบกับภาครัฐมีมาตรการปลดล็อก LTV ส่งผลให้โครงการบ้านยังเป็นที่ต้องการ โดยเฉพาะระดับกลางบน ซึ่งเป็นฐานลูกค้าของบริษัท ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ จึงวางแผนการลงทุนโครงการใหม่อย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะใช้ Precast Concrete มากขึ้น จากแนวโน้มการฟื้นตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ คาดว่าการแข่งขันของผู้ประกอบการจะยิ่งสูงขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะต้องการความรวดเร็วในการส่งมอบงานให้ทันเวลา เพื่อลดต้นทุนการก่อสร้าง ลดจำนวนแรงงาน อีกทั้งยังสามารถรักษาเงินทุนหมุนเวียนได้อีกด้วย หรือเรียกว่า working cap ในการดำเนินงานได้ Precast Concrete สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่าเทคโนโลยีกระบวนการผลิตที่สั้น ตั้งแต่ออกแบบจนถึงส่งมอบบ้านหลังแรกได้ภายใน สิบห้า วัน และหลังถัดไปได้ภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่ลูกค้ายืนยันแบบ CPANEL จึงได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบริษัทเชื่อว่าจะสร้างการเติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ นายชาคริตกล่าว เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาของข่าวในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณ อัปเดตข่าวหุ้น CPANEL จากเว็บไซต์ข่าวผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ